สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ ก็ episode นี้แอดหวานจะมาเล่าตอนที่ สิบหก ของเรื่องสามีข้าคือฮีโร่ค่ะ ก็หนิงอี้ก็บอกกับฐานเอ๋อนะคะ ที่เตรียมของจะออกเดินทางแล้วว่า อารองอ่ะเรียกเขาเลยขอตัวออกไปคุยด้วยหน่อย จ้งคานค่ะ ก็บอกว่านี่ได้ยินว่าหลานเขยจะเดินทางไกล ทางใต้น่ะมีแมลงมีพิษเยอะแยะ เขาเลยนำยากันแมลงมาให้ รับรองว่าร้อยพิษไม่ก้ำกลาย หนิงอี้ก็บอกว่าข้ารับไม่ไหว แล้วก็บอกว่านี่พวกท่านมีอะไรก็ว่ามาเถอะ พวกเราอ่ะครอบครัวเดียวกัน จงข่านนะคะ ก็เลยบอกว่านี่งั้นข้าก็ไม่เกรงใจแล้วนะ ตั้งแต่เจ้าอ่ะปิดร้านผ้าสกุลซูของเราไปเนี่ย พวกเราก็ไม่มีงานทำ ดังนั้นน่ะเจ้าช่วยหางานอะไรให้พวกเราทำยืดเส้นยืดสายหน่อยได้ไหมเวินชิงก็บอกว่าใช่ใช่สมองข้าน่ะไม่ได้ทำงานนานแล้ว ตอนนี้ขึ้นสนิมไปหมดแล้ว หนิงอี้ก็พูดว่าข้าเข้าใจที่พวกท่านพูดมาแล้วอ่ะไม่มีงานทำว่างอยู่เฉยๆใช่ไหมล่ะ อยากทำงานอยากทำตัวยุ่งๆ แต่ว่าข้าน่ะไม่มีงานให้ท่านทำหรอก กำลังคนของข้าเพียงพอแล้วพ่อลูกบ้านรองก็ขอร้องว่านี่งานอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆขอให้หลานเขยช่วยหาให้หน่อยหนิงอี้ก็บอกว่างานอะไรก็ได้ใช่ไหม อะไรอะไรก็ทำไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวหนัก สองพ่อลูกก็รับปากว่าได้หมดเลย หนิงอี้จึงพูดว่างั้นท่านไปหาแม่นางเนี่ยที่เหลาจูจี้ ตอนนี้นางกำลังขาดคนอยู่พอดีสองพ่อลูกได้ยินก็ดีใจที่จะได้ไปทำงานที่เหลาจูจี้ ก็บอกว่าขอบคุณหนิงอี้มากเลยที่ช่วย หนิงอี้บอกว่าไม่เป็นไรครอบครัวเดียวกัน แล้วเขาก็ออกไปเตรียมตัวเดินทางต่อ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่ท่านแม่ค่ะ ก็กำชับฐานเอ๋อให้ดูแลตัวเองให้ดี พอบ้านเกิงก็รายงานท่านเขยที่ออกมาหลังจากคุยกับบ้านรองเสร็จว่า ของที่เตรียมไปเรียบร้อยพร้อมออกเดินทางแล้วหนิงอี้บอกแม่ยายว่าไม่ต้องห่วงเขาจะดูแลฐานเอ๋อเป็นอย่างดี ฐานเอ๋อก็บอกให้ท่านแม่ถนอมตัวด้วย แล้วนางก็หันไปมองคิดว่าท่านพ่อจะมาส่งนาง แต่ก็ไม่ได้มา คนสนิทของนายท่านวิ่งมาบอกว่านายท่านให้มอบสิ่งนี้ให้คุณหนู และบอกให้ท่านเดินทางปลอดภัย รีบไปรีบกลับ ฐานเอ๋อดีใจที่พ่อนางก็นึกเป็นห่วงนาง นางรับของในห่อผ้าไว้หนิงอี้ฝากบอกท่านพ่อตาว่าไม่ต้องห่วงเขาจะดูแลฐานเอ๋อเป็นอย่างดี แล้วทั้งสี่ก็ขึ้นรถม้าออกเดินทางทันที มีหนิงอี้ฐานเอ๋อพ่อบ้านเกิงและเสี่ยวฉาน ก็ภาพมาที่การเดินทางนะคะพ่อบ้านเกิงก็เป็นคนคุมม้าสามคนที่เหลือก็นั่งอยู่ด้านในหนิงอี้ก็เอาแผนที่นะคะที่เหล่าเกิงทำไว้ออกมาให้ดูบอกว่าไม่เพียงแต่เส้นทางเดินของสถานที่แต่ละแห่งที่ต้องไปยังมีบอกด้วยว่าแต่ละสถานที่เนี่ยมีอาหารเลิศรสอะไรบ้างแล้วก็ชมว่าภายนอกเหล่าเกิงดูโหดร้ายป่าเถื่อนแต่ความจริงเขามีความละเอียดรอบคอบในการวางแผนมากเขาก็ให้เสี่ยวฉานดูเป็นตัวอย่างส่วนฐานเอ๋อนางกำลังดูของที่พ่อฝากมาให้เป็นกรรไกรอันเล็กอันหนึ่งนางคิดย้อนไปในอดีตที่พ่อของเขาคอยห้ามไม่ให้นางทำการค้าผ้าของตระกูลหนิงอี้ก็ถามนางว่าที่พ่อนางเอามาให้เนี่ยคือกรรไกรเล็กนี่เองหรือ นางก็เล่าว่าใช่แล้วเมื่อตอนยังเด็กเนี่ยนางเห็นคนงานในบ้านตัดผ้าลวดลายสวยงามเลยสนใจแล้วก็ไปขอกรรไกรอันเล็กนี้จากท่านพ่อบอกว่านางอยากตัดชุดให้ตุ๊กตาต่อมานางคิดที่จะทำการค้าผ้าพ่อนางก็ค้านมาตลอดและกรรไกรอันนี้ก็หายไปไม่คิดว่าที่แท้แล้วจะอยู่กับท่านพ่อนั่นเอง หนิงอี้จึงพูดขึ้นว่าพ่อเจ้าเอากรรไกรนี้คืนให้เจ้าก็ชัดเจนว่ายอมรับในตัวเจ้าแล้ว พ่อของฐานเอ๋อนะคะออกมายืนมองรถม้าของลูกสาวที่กำลังออกเดินทางท่องเที่ยวไปแม้เขาจะไม่กล้าออกมาส่งลูกสาวต่อหน้าแต่ก็ออกมาแอบมองด้วยความเป็นห่วงค่ะ จากนั้นนะคะภาพก็ตัดมาที่หนิงอี้ก็ชวนให้ฐานเอ๋อเนี่ยดูแผนที่เส้นทางที่พวกเราจะไปกันว่ามีของอร่อยอร่อยอะไรบ้างมีน้ำบ๊วยมีบัวลอยเหล้าหมักมีขนมกุยฮวาเจ้าอยากไปที่ไหนก่อนดีฐานเอ๋อบอกว่างั้นน้ำบ๊วยก่อนแล้วกันหนิงอี้ก็บอกเหล่าเกิงว่าคุณหนูอยากกินน้ำบ๊วยเหล่าเกิงก็เลยตอบว่าได้เลยอีกเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ภาพตัดมาที่ราชคูเหอนะคะนั่งตกปลาอยู่ที่ริมสระเหลียงผิงค่ะก็ได้มารายงานเรื่องในวังว่าวันนี้เสนาบดีกรมพิธีการถงเคอป่วยเป็นไข้เสนาบดีกรมคลังจางชางก็ได้เข้าเฝ้าที่ท้องพระโรงเสนาบดีกลาโหมฐานเฉินและเสนาบดีโยธาธิการหลิวจีหยวนทั้งสองก็เข้าไปที่สกุลฉินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่ออกมาเลยราชครูจึงกล่าวขึ้นว่าฐานเฉินหลิวจีหยวนงั้นหรือข้าพอจำได้เขาทั้งสองเป็นศิษย์ของ เสนาฉินนี่เหลียงผิงตอบว่าใช่ขอรับแถมยังมีรองเจ้ากรมกลาโหม อูหมิ่นรองเจ้ากรมโยธาธิการเหยียนเต้าจางที่เป็นพวกของเสนาฉินที่ควบคุมดูแลอยู่เช่นกันราชครูได้ยินจึงกล่าวขึ้นว่าเสนาบดีฉินมีลูกศิษย์เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะช่างทำให้ผู้คนอิจฉาจริงๆเลี้ยงผิงจึงพูดต่อว่าต่อไปควรทำอย่างไรดีขอรับเสนาฉินกลับมาแล้วดูท่าการเดินทัพทางเหนือคงต้องลงมือทันทีราชครูว่าไม่ต้องรีบอดทนรออีกหน่อยปลาถึงจะงับเหยื่อจางกงกงก็เข้ามาหาบอกราชครูว่าโองการของฝ่าบาทมาถึงแล้วเลี้ยงผิงทำท่าจะคุกเข่าราชครูบอกว่าประกาศเถอะแต่เขาก็ไม่ได้นั่งคุกเข่าลงนะคะยังคงนั่งตกปลาอยู่แบบชิวๆเลยค่ะจางกงกงก็เลยพูดว่าขอรับ จากนั้นนะคะภาพตัดมาที่โถงตำราค่ะตำหนักของฮ่องเต้แคว้นอู่ฝ่าบาทกำลังให้อาหารนกที่เลี้ยงไว้จางกงกงกลับมาบอกว่าราชองค์การได้นำส่งเรียบร้อยแล้วฝ่าบาทถามว่าตอนที่นำองค์การของข้าไปน่ะราชครูเหอได้คุกเข่ารับหรือไม่จางกงกงก็ตอบว่าท่านราชครูย่อมคุกเข่ารับราชองค์การอยู่แล้วฝ่าบาทว่าจริงหรือเขายอมคุกเข่าลงจริงหรือจางกงกงตอบว่าจริงพะยะค่ะกระหม่อมไม่กล้ากล่าวเท็จต่อฝ่าบาทฝ่าบาทจึงพูดว่าแล้วพรุ่งนี้เขายอมตกลงเข้าท้องพระโรงหรือเปล่าจางกงกงก็บอกว่าเขากล่าวว่าฝ่าบาทมีราชโองการให้เขาเป็นข้าราชการก็ต้องมาเข้าที่ท้องพระโรงมิกล้าละเลยแม้แต่น้อยอยู่แล้วฝ่าบาทได้ยินจึงพูดว่าราชครูเหอไม่เข้าท้องพระโรงมาสิบกว่าปีครั้งนี้ตอบกลับรับอย่างยินดีดูเหมือนเขาจะเข้าใจความตั้งใจของข้าดี จางกงกงก็ส่งขนมแป้งเฉินซาบอกว่าเป็นขนมที่ราชครูเหอลงมือทำเองเขาบอกว่าฝ่าบาททรงตรากตรำทำเพื่อบ้านเมืองจนลืมกินลืมนอนเขาเองก็ได้แต่ทำขนมเล็กๆน้อยๆเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับฝ่าบาทฝ่าบาทจึงพูดขึ้นว่าเขากล่าวเช่นนี้จริงหรือแล้วก็หยิบขนมมาดูแล้วเขาก็เอาไว้ในกล่องตามเดิมส่งให้จางกงกงไปแทน ไม่มีใครไว้ใจใครเลยนะคะคู่นี้จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่เหลาจูจี้นะคะพ่อลูกบ้านลองค่ะบ้านลองสกุลสูก็มาหาแม่นางเนี่ยแล้วก็แนะนำตัวเนี่ยบอกว่าหนิงอี้ฝากเขาให้มาหานางมีงานจะให้ทำที่นี่แม่นางเนี่ยก็เลยพูดบอกว่าคุณชัยหนิงอ่ะบอกไว้แล้วได้สั่งการไว้บ้างแล้วแต่ว่าข้าเกรงว่าจะทำให้ท่านลำบากพ่อลูกบ้านลองก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเลยหากเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระได้ข้ายินดีช่วยทำงานแม่นางเนี่ยจึงพูดว่างั้นก็ได้แล้วก็ให้พวกเขาไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดคนงานก่อนสองพ่อลูกก็นึกแปลกใจ สองพ่อลูกได้ตำแหน่งเป็นพนักงานต้อนรับหน้าร้าน คอยรับลูกค้าที่นั่งรถม้ามาและนำรถม้าของลูกค้าไปจัดเก็บไว้ในที่จอดให้เรียบร้อยเวินชิงถามพ่อว่า อ้าว นี่พวกเราต้องทำงานนี้จริงๆหรือ จงข่านก็บอกว่าหนิงอี้กำลังทดสอบพวกเราอยู่ ก่อนหน้าเราไปเบียดเบียนบ้านใหญ่ไว้เยอะ คงกำลังสั่งสอนว่าพวกเราจะอดทนทำได้ไหม หากทำให้เขาพอใจ หลังจากเดินทางดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กลับมาเนี่ย เขาคงหางานอื่นให้เราทำแน่ๆ แล้วเขาก็บอกให้ลูกชายนะคะ ไปทำหน้าที่ของตัวเอง พอดีมีแขกนั่งรถม้าเข้ามา จงข่านก็เอาเก้าอี้ไปรับลูกค้าลงจากม้า และจูงม้าเข้าไปจอด ภาพตัดมาที่พ่อบ้านเกิงตอนนี้พาทุกคนมาหาน้ำบ๊วยดื่ม แต่ว่ามากลับมาเจอเป็นห้องน้ำสาธารณะ หนิงอี้ถามว่าเจ้าแน่ใจหรือว่าเป็นที่นี่ พ่อบ้านเกิงพูดขึ้นว่ามุ่งหน้าทางตะวันออก ยี่สิบ ลี้ จากนั้นไปทางใต้ สิบห้า ลี้ ข้ามป่าใหญ่หนึ่งผืนก็จะเจอหมู่บ้านปานเทพ ที่ลายล้อมด้วยเมฆและภูเขาไม่ผิด น้ำบ๊วยอยู่ที่นี่ท่านเอ๋อมองห้องน้ำแล้วบอกว่าที่นี่เนี่ยนะ พ่อบ้านเกิงบอกว่าหรือว่าที่นี่จะเปลี่ยนจากร้านน้ำบ๊วยมาเป็นสุขาแทนแล้ว เขาก็ตะโกนถามท่านตาคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นว่าที่นี่เคยเป็นร้านน้ำบ๊วยมาก่อนหรือไม่ท่าน ท่านตาก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นสุขามาตั้งแต่รุ่นปู่ข้าแล้ว <laughs> พ่อบ้านเกิงค่ะก็เปลี่ยนเรื่องนะคะ บอกว่าเอ้าสถานีต่อไปน้ำพุร้อนฟางหัว พวกเราไปที่โน่นกันเถอะ แล้วทุกคนนะคะ ก็ต้องตามพ่อบ้านเกิงไปต่ออย่างมีความหวังค่ะ ภาพตัดไปที่นอกเมืองหลินอันนะคะ ลู่ฝานหัวหน้ากลุ่มโจรค่ะ เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังหาบข้าวของมาหลายคนเลย เขาสั่งให้ลูกน้องจับชาวบ้านมัดไว้ ไม่ได้ทำร้าย แล้วก็สลับสับเปลี่ยนตัวปลอมเป็นชาวบ้านกลุ่มนั้นแทนค่ะจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่กลุ่มของพ่อบ้านเกิงแล้วก็หนิงอี้นะคะ ตอนนี้พ่อบ้านเกิงนำทุกคนไปยังบ่อน้ำพุร้อน แต่ก็ได้เจอแค่หลุมเล็กๆที่มีน้ำขังเท่านั้น เขาว่าเป็นไปได้ยังไง เมื่อก่อนที่เนี่ยต้องเคยเป็นบ่อน้ำพุมาก่อนแน่ๆ ท่านเอ๋อก็บอกให้เขาเอาแผนที่เน่าๆนั้นรีบกลับไปเจียงหนิงดีกว่าพ่อบ้านเกิงเอามือไปจุ่มน้ำดูเขาบอกว่ายังอุ่นอยู่เลย หรือว่าจะเป็นแหล่งต้นน้ำ ให้ลองขุดกันดูก่อน น่าจะเป็นน้ำพุร้อน ทุกคนก็เดินหนีนะคะ มองบนกันหมดเลยค่ะ พ่อบ้านเกิงก็พูดขึ้นว่าท่านจะไปไหนกัน หนิงอี้ก็บอกว่าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ถ้าเจ้าขุดเรียบร้อยแล้วก็เรียกด้วย ข้าจะมาแช่น้ำพุร้อน พ่อบ้านเกิงบอกว่าท่านเสียความเชื่อมั่นในตัวข้าแล้วหรือ หนิงอี้ก็บอกว่าเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิตข้าก็คือการที่เชื่อใจเจ้านี่ล่ะ พ่อบ้านเกิงให้โอกาสเขาอีกครั้ง คราวนี้นะคะจะไปในทางที่ที่ดีมากๆเลย พวกเราเดินทางไปทางตะวันตก สี่สิบ ลี้ นั่นก็คือถ้ำเฉาอินที่ไม่มีสิ้นสุด พวกเราอยู่ที่นั่นกันสัก สองสาม วัน กินอาหารป่าที่นั่น จากนั้นก็เข้าไปในถ้ำ หนิงอี้ก็บอกว่า อ่ะ ได้ได้ไปทางไหนล่ะ พ่อบ้านเกิงก็บอกว่าไปทางตะวันตก หนิงอี้จึงพูดขึ้นว่า งั้นแค่ไปทางตะวันออก ข้าไม่เชื่อหรอก ทะเลจือหลัว ทะเลใหญ่ยังจะมีแมงเม่าอะไรออกมาได้ แล้วเขาก็กลับไปขึ้นรถม้าต่อนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดไปนอกเมืองหลินอันอีกค่ะ ลู่ฝานอีกนะคะ ได้จับคุณชายคนหนึ่งที่นั่งเกี้ยวมาเช่นเดิม เขาก็จับคนกลุ่มนั้นมัดไว้ แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายค่ะ แล้วก็ปลอมตัวเป็นคุณชายเข้าไปอยู่ในเกี้ยวแทนนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่กลุ่มของหนิงอี้ หนิงอี้ค่ะมาตามแผนที่ของพ่อบ้านเกิงนะคะ ในแผนที่บอกว่าเป็นทะเลจือหลัว แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแค่หน้าผาหินที่มีเปลือกหอยเท่านั้นเอง พ่อบ้านเกิงก็บอกว่าเห็นไหมข้าบอกแล้วว่าให้ไปถ้ำเทาอิน หนิงอี้ก็บอกว่าข้าไม่คิดว่าในแผนที่ของเจ้าจะเชื่อถือไม่ได้ขนาดนี้ ไหนล่ะทะเลของเจ้า คนอื่นๆก็ถามว่าไหนล่ะทะเล หนิงอี้ก็ถามว่าเจ้าได้แผนที่มาจากไหน พ่อบ้านเกิงบอกว่าจากความทรงจำของข้า แต่ละขีด แต่ละเส้นวาดภาพออกมาเนี่ย หนิงอี้ก็บอกว่าเจ้าพูดมาตามตรง พ่อบ้านเกิงจึงพูดว่าอ๋อข้าอ่านมาจากนิยายเรื่องภูเขาทะเลบริบูรณ์ สรุปก็คือแผนที่การเดินทางของพ่อบ้านเกิงทั้งหมด ไม่มีที่ไหนที่เป็นจริงอย่างที่คุยโม้ไว้เลย เป็นแค่เพียงเรื่องที่เขาเล่ามาจากในนิยาย และไม่ได้มีอยู่จริง หนิงอี้บอกฐานเอ๋อว่านี่พวกเราไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแล้ว ตรงไปหลินอันอย่างเดียวเลย หนิงอี้ก็ถามพ่อบ้านเกิงว่าหลินอันน่ะไม่ใช่เรื่องที่เจ้าแต่งขึ้นใช่ไหม ฐานเอ๋อบอกว่าหลินอันมีอยู่จริง นางอ่ะเกิดที่หลินอัน จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่ประตูเมืองหลินอันทางทิศเหนือนะคะ พวกหนิงอี้ก็นั่งรถม้ามาจนถึงประตูเมืองแต่ก็ดึกแล้วจนประตูเมืองอ่ะปิดแล้วค่ะ หนิงอี้เลยคิดจะใช้กริดนะคะ พกที่ชื่อที่มีชื่อฉินซือหยวนอยู่ด้วยอ่ะคือสลักไว้นะคะ มอบไว้ให้ก็แสดงให้ทหารที่เฝ้าประตูเมืองดู คิดว่าพวกเขาเห็นแล้วต้องยอมเปิดประตูให้ด้วย แกเห็นหน้า เห็นแก่หน้าอัครเสนาบดีแน่นอน เขาก็ชูกริดขึ้นค่ะให้ทหารยามที่ยืนอยู่บนกำแพงดู บอกว่านี่ พวกท่านดูซิว่าข้าถืออะไรอยู่ ทหารก็มองมานะคะ แต่ระยะมันไกล เขาก็บอกว่าไม่เห็น แล้วก็ไล่พวกหนิงอี้นะคะ บอกว่าไปซะไปให้ไกลๆ หนิงอี้ก็ยังร้องบอกว่าให้เข้ามาดูใกล้ๆสิ ทหารก็บอกว่าถ้าพวกเจ้ายังไม่ไปเนี่ยข้าจะยิงธนูลงไปแล้วนะจนพวกเขานะคะก็ต้องถอยหลังกลับไปค่ะ เมื่อเข้าเมืองไม่ได้นะคะ พวกหนิงอี้ก็ต้องไปขอพักอาศัยบ้านของชาวบ้าน ในแถบชานเมืองหลินอัน เป็นบ้านของตายายสองคนค่ะ ทีแรกก็ท่านยายก็ไม่กล้าให้พวกเขาเข้ามาพัก เพราะคิดว่าเป็นพวกโจรภูเขานั่นเอง จนหนิงอี้ต้องไปเจรจา ขออาศัยนอนหนึ่งคืนเท่านั้น ท่านยายก็ยินดีให้พวกเขาพัก แต่ว่าในบ้านน่ะไม่ใหญ่โตมีห้องว่างเหลือแค่อีกห้องเดียวเท่านั้นฐานเอ๋อกับเสี่ยวฉานจึงนอนพักในห้องนั้นของบ้านนะคะ ส่วนหนิงอี้กับพ่อบ้านเกิงก็นอนอยู่ด้านนอกข้างๆรถม้าค่ะ ฐานเอ๋อก็บอกกับเสี่ยวฉานว่านี่ท่านเขยเห็นเจ้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ควรลำบากนอนอยู่ข้างนอก เขาเลยยอมออกไปนอนด้านนอกกับพ่อบ้านเกิง เสี่ยวฉานที่อยู่บนห้องนะคะ บนบ้านกับคุณหนูก็มองพวกท่านเขยที่นอนอยู่ข้างล่างค่ะ ถามว่าท่านรักท่านเขยตั้งแต่เมื่อไหร่กันคุณหนูนี้ฐานเอ๋อก็ตอบว่าข้าก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ดูเหมือนไม่รู้ตัวนะ เป็นไปโดยธรรมชาติ ก็ชอบแล้ว เสี่ยวฉานจึงพูดขึ้นว่าเช่นนั้นน่ะ ชอบคนผู้หนึ่งรู้สึกอย่างไรเจ้าคะ คุณหนูก็พูดขึ้นว่าก็คือกลางวันกลางคืนเนี่ยอยากจะเห็นเขาตลอดเวลา ที่คิดถึงอยู่เต็มหัวก็คือเขา คิดถึงเขาจนนอนไม่หลับเสี่ยวฉานก็ตะโกนบอกท่านเขยที่อยู่ด้านล่างว่า คุณหนูบอกว่าที่คิดถึงอยู่เต็มหัวก็คือท่าน นอนไม่หลับเลย หนิงอี้ก็ดีใจบอกกลับมาว่าในหัวของข้าก็มีแต่นางเต็มไปหมดเลย ให้ข้าขึ้นไปเถอะ ฐานเอ๋อนะคะ ฐานเอ๋อจึงพูดขึ้นว่าข้าโกหกน่ะ ท่านรีบนอนเถอะแล้วนางก็ปิดหน้าต่างห้องเลยค่ะ หนิงอี้ก็ได้แต่กลับมานอนอยู่ข้างๆเหล่าเกิงอย่างเซ็งๆนะคะ สักพักหนึ่งหนิงอี้ก็ลุกขึ้นมาไม่นอนต่อแล้วค่ะ เหล่าเกิงก็ลุกตามขึ้นมาด้วยถามว่าท่านไม่นอนแล้วเหรอ หนิงอี้ก็ตอบว่าไม่นอนละ เหล่าเกิงจึงบอกว่างั้นข้าก็ไม่นอน ข้าอยู่เป็นเพื่อนท่านด้วย แล้วเขาก็ขอให้ท่านเขยช่วยดูนิยายที่เขากำลังหัดเขียนหน่อย หนิงอี้ก็ลองอ่านดู เนื้อเรื่องมีว่าชายหนุ่มนามว่าเกิงมิ่งจื่อ ออกมาจากหมู่บ้านป้าเฟิง ที่เชิงเผิงในรอบหนึ่งร้อยปี หนิงอี้ถามว่านี่เจ้าเขียนเหรอ เหล่าเกิงบอกว่าใช่ ข้าเขียนเอง หนิงอี้ก็บอกว่าทำไมมีแค่ไม่กี่ตอนเองล่ะ เหล่าเกิงก็บอกว่าก็เนี่ยคือปัญหาไง ข้าติดอยู่ตรงเนี้ยมาหลายวันแล้ว ท่านสอนข้าหน่อยได้ไหม หนิงอี้บอกว่าสอนไม่ได้ แล้วก็บอกว่าเขียนหนังสือต้องมีประสบการณ์ ต้องเห็นทุกอย่างบนโลกถึงจะเขียนออกมาได้อย่างมีเทพช่วย เหล่าเกิงจึงพูดขึ้นว่าเช่นนั้นทำอย่างไรถึงจะลิ้มรสทุกอย่างบนโลกได้ แล้วเขาก็เล่าว่าเรื่องก่อนหน้าที่บอกว่าข้าเดินทางท่องยุทธภพหนึ่งคนหนึ่งม้านั้นโกหกทั้งนั้น ความจริงแล้วข้าเกิดในครอบครัวที่ยากจน ทำการค้าก็ไม่เป็นได้แต่ทำงานอาศัยพละกำลัง มาทำงานเป็นพ่อบ้านสกุลซู โชคดีที่รู้อักษรบ้างบางตัว จึงได้เปิดหูเปิดตาจากนิยาย เห็นท่านกับคุณหนูทำกิจการได้อย่างแข็งแกร่งเก่งกาจตัวข้าอิจฉามากจริงๆ ถ้าชาติหน้าข้ามีความสามารถอย่างพวกท่านก็คงดีหนิงอี้จึงพูดขึ้นว่าเจ้าอย่าคิดแบบนี้ แล้วทั้งสองก็ได้ยินเสียงคนต่อสู้กันอยู่ไกลๆ ท่านเขยบอกให้พ่อบ้านเกิงอยู่ดูแลคุณหนูที่นี่ เขาจะออกไปดูเอง จากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่ชายป่าห่างออกไปจากที่พักของหนิงอี้ มีทหารกลุ่มหนึ่งได้ตามมาจับโจรภูเขา แต่ว่าก็โดนโจรภูเขาที่มีมากกว่าล้อมไว้และเกิดการต่อสู้กัน หลิวชีกวาหัวหน้ากองโจรก็ได้แอบดูอยู่บนต้นไม้คนหนึ่งกินแตงโมอยู่ นางเห็นหนิงอี้ที่ตามมาซุ่มดู สองฝ่ายกำลังสู้กัน หนิงอี้ก็หันมาเห็น เขาบอกว่าแม่นางน้อย ท่านมาทำอะไรอยู่ที่นี่ สถานการณ์แบบนี้ท่านควรรีบกลับบ้านไปซะ หนิงอี้ซุ่มตัวหลบอยู่นะคะ พวกทหารกับโจรก็สู้กันไปค่ะ พอหันไปอีกทีแม่นางน้อยคนนั้นก็หายตัวไปแล้วฝ่ายทหารกำลังเสียเปรียบ หนิงอี้ยิงปืนจากที่หลบซ่อนขู่แล้วเขาก็ออกไปบอกว่าพวกโจรไม่เห็นกฎหมายบ้านเมืองอยู่ในสายตา ถ้าไม่กลัวลูกปืนนี่ก็เข้ามา พวกโจรก็ถามว่าเจ้าเป็นใครกัน หนิงอี้ก็บอกไปว่าชื่ออูชีฮาวแห่งเจียงหนิง พวกโจรก็กลัวสู้ปืนในมือของหนิงอี้ไม่ได้เลยถอยกลับไปบอกว่าข้าจะจำชื่อไว้อูชีฮาว จากนั้นนะคะ โอ้ยหนิงอี้ฉลาดมากเลยค่ะ ตะโกนชื่อศัตรูไปนะคะ อูชีฮาว จากนั้นภาพตัดมาที่หยวนติงฉีค่ะ ผู้บังคับการกองพันอูเต๋อนะคะ หัวหน้าทหารที่โดนโจรภูเขาลอบทำลายนี่แหละ ก็เข้ามาขอบคุณหนิงอี้นะคะ ที่เขาได้ช่วยชีวิตไว้ หนิงอี้ก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาก็เป็นชาวยุทธ เห็นใครเดือดเนื้อร้อนใจอย่างไรก็ต้องยื่นมือเข้าช่วย แล้วก็บอกว่าที่จริงแล้วอ่ะข้าชื่อข้าแซ่หนิง ชื่อหลี่เหิง แม่ทัพหยวนบอกว่าแล้วอูชีฮาวคือ หนิงอี้ก็บอกว่าเป็นศัตรูหัวใจของข้าเอง แม่ทัพหยวนจึงพูดว่าท่านนี่ร้ายกาจจริงๆ ถึงเวลาวิกฤตยังไม่ลืมชำระแค้นศัตรูหัวใจ หนิงอี้จึงกล่าวว่าโจรกลุ่มนี้มาจากไหน แม่ทัพหยวนบอกว่าเป็นโจรที่ซ่องสุมอยู่บนภูเขา คนที่นำหน้าน่ะชื่อชุยฟาง ใช้มีดสองเล่มด้วยหนึ่งมือ พลังแข็งแกร่งมาก หัวโจกของเขาชื่อหลิวต้าเปียว ฉายาคือมีดอันธพาล ชื่อเสียงเลื่องลือ ผู้คนมีนิสัยหยาบคาย หนวดเคราเต็มหน้า ภูมิใจกับขนหน้าอกตัวเองบ่อยๆ แล้วก็ถามหนิงอี้ว่าเห็นหรือไม่ หนิงอี้บอกว่าข้าไม่เห็นเลยแม่ทัพหยวนจึงพูดขึ้นว่านี่วันนี้ท่านช่วยเหลือยังไม่ได้ตอบแทน หากวันหน้ามีเรื่องเดือดร้อนใดๆในเมืองหลินอัน ให้ไปหาข้าได้ที่กองพันอู่เต๋อ แล้วเขาก็พาลูกน้องที่บาดเจ็บที่เหลือกลับไปนะคะ หนิงอี้ก็บอกว่าจะช่วยคอยอารักขาให้เอง หัวหน้าโจรที่ถอยหนีไปก็อยู่กับหลิวชีกวาค่ะ เขาก็จะกลับไปเอาคืนหนิงอี้นะคะ แต่ว่านางก็ห้ามเอาไว้น้องเจียงนะคะ น้องเจียงน่ารักมากเลยค่ะ รับบทเป็นหลิวชี่กวา ต่อมาค่ะ ภาพตัดมาที่ราชสำนักแคว้นอู่นะคะ หลี่กังก็รายงานฝ่าบาทว่าศึกทางเหนือเนี่ยจวนตัวแล้ว ตอนนี้เขาให้แม่ทัพตงปรับปรุงสามกองทัพเตรียมพร้อม ขอเพียงแค่ฝ่าบาทเนี่ยมีราชโองการ ก็จะนำทัพไปรบกับแคว้นจิ้งได้ทันทีเสนาบดีกลาโหมฐานเฉินกับเสนาบดีโยธาธิการหลิวจีหยวนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยเรื่องที่จะให้มีบัญชาเคลื่อนทัพไปทางเหนือ ฝ่าบาทก็ทรงคิดหนักแล้วราชคูเหอก็มาเข้าเฝ้า ฝ่าบาทประทานเก้าอี้ให้เขาในฐานะข้าราชการอาวุโส แล้วก็พูดขึ้นว่านี่ท่านเกษียณไปหลายปี กลับมายังราชสำนักครั้งนี้มีเรื่องใดสำคัญราชครูจึงกล่าวขึ้นว่ากระหม่อมขอบังอาจกล่าวโทษคนผู้หนึ่ง ฝ่าบาทบอกว่าใครกัน ราชครูจึงพูดว่าอัครเสนาบดีฝ่ายขวา ฉินซือหยวน หลี่กังจึงพูดขึ้นว่าท่านฉินเป็นขุนนางเสาหลักของบ้านเมืองและเป็นขุนนางที่อดีตฮ่องเต้ทรงไว้พระทัย จะมากล้าลงโทษด้วยเรื่องอะไร เหลียงผิงก็ออกมาบอกว่าราชครูเหอก็เป็นพระอาจารย์ของรัชทายาทและยังช่วยฝ่าบาทบริหารบ้านเมืองมานาน ท่านพูดเช่นนี้ก็เท่ากับไม่เห็นฝ่าบาทอยู่ในสายตา ฝ่าบาทก็บอกให้เหลียงผิงหยุดเอะอะโวยวายแล้วก็ถามท่านราชครูว่าฉินซือหยวนมีความผิดใด ราชครูจึงพูดขึ้นว่าความผิดฐานหลอกลวงเบื้องสูงฝ่าบาทจึงพูดว่าเสนาบดีฉินทำเพื่อบ้านเมืองทำการรวบรวมยุทธปัจจัยไว้เพื่อป้องกันราชวงศ์อู่มีความผิดใด ราชครูก็บอกว่าคลังดินปืนนี้ก็คือหลอกลวงเบื้องสูงก่อนที่ฉินซือหยวนจะกลับมาฝ่าบาททราบหรือไม่ว่าหลินอันมีดินปืนฝ่าบาทก็บอกว่านี่ข้าไม่รู้จริงๆราชครูจึงพูดว่าคลังดินปืนขนาดใหญ่สร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฝ่าบาทนี่ไม่ใช่ความผิดหลอกลวงเบื้องสูงหรือพะยะค่ะ ฝ่าบาทก็ถามขุนนางในท้องพระโรงว่าทุกท่านคิดว่าอย่างไร ขุนนางคนหนึ่งก็บอกว่าเห็นด้วยกับราชครูเหอ สมควรลงโทษเสนาบดีฉินตามกฎของราชวงศ์อู่ และขุนนางอีกคนก็กล่าวสนับสนุนว่า เห็นด้วยที่เสนาบดีฉินมีความผิด ลีกังจึงพูดขึ้นว่าพวกเจ้าบ้ากันไปหมดแล้วหรือ พวกเจ้าลืมไปหมดแล้วหรือว่าเมื่อปีนั้นเสนาฉินปฏิบัติกับพวกท่านเช่นไร เสนาบดีฉินทูลฝ่าบาทว่ากระหม่อมยอมรับผิด กระหม่อมเกษียณราชการสี่ปีปิดบังเบื้องสูงทำดินปืนโดยส่วนตัว มีโทษละเมิดปิดบังฝ่าฝืนและหลอกลวง ควรถูกประหารชีวิต เนื่องจากกระหม่อมเป็นอัครเสนาบดีฝ่ายขวาความผิดเป็นสองเท่า ดังนั้นประหารเก้าชั่วโคตร แล้วเขาก็ลงไปคุกเข่าค่ะ โอ้โห จะกลับมาทำไมเนาะฉินซือหยวนถ้าอย่างนี้อยู่ อยู่เจียงหนิงดีกว่านะคะ อยู่เมืองอื่นเนาะ อยู่บ้านนอกดีกว่าไม่ต้องมาให้ถูกประหาร อ่ะ จบตอนที่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สิบเจ็ดค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ